อยากสั่งเครื่องขุดมือสองจากจีนต้องดูคลิปนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวจีนนะคะ มาเช็คเครื่องขุดให้ลูกค้ากันค่ะ
มันโถจ้ามันโถ สำหรับสายขุดหลายท่านอ้อมเชื่อว่าบางท่านเคยเจอประสบการณ์เดียวกับอ้อมค่ะ คือสั่งเครื่องขุดมือสองมาแล้วของไม่ตรงปกบ้างล่ะ โดนบิดบ้างล่ะ ไม่ทั้งหลอดก็เคยเจอมาแล้วค่ะ ถ้าโชคดีเจอร้านค้าดีก็ดีไป แต่ถ้าโชคร้ายก็เสียหายหลายแสน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันค่ะ
มาเช็คเครื่อง Avalon มือสองให้ลูกค้านะคะ เครื่องถึงแล้วเรา test ให้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ
วิธีแก้ไขส่วนตัวของอ้อมนะคะ นั่นก็คือเข้าไปเช็คด้วยตัวเองเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปก็ต้องให้คนที่ไว้ใจได้เข้าไปเช็คนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเครื่องมือสองจากจีนเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องที่เหมืองรันใช้งานมาพอสมควรแล้ว ฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่จะเจอเครื่องเสียกันบ้าง บางเหมืองสภาพไม่ปกติเสียเป็น 30-50% เลยก็มีค่ะ ยิ่งเราเป็นชาวต่างชาติด้วยแล้ว ไปเจอร้านไม่มีคุณธรรมรับรองเจอแจ็คพอตก้อนใหญ่ แต่ถ้าเราได้ไปเองเนี่ย เราสามารถคัดสภาพเครื่องและแรงขุดที่ปกติเท่านั้นได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องไหนที่น้องทำงานไม่ปกติ เราก็จะทำการคัดตัวน้องออก อดไปเที่ยวประเทศไทยนะจ๊ะ ส่วนเครื่องไหนผ่าน QC ก็แพ็คลงกล่องได้เลยค่ะ จะบอกว่าขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด เดินทางเสียเวลาเสียเงินมาตั้งไกล มาโดนมายากลสลับของตอนท้ายไม่ได้นะคะ
หลังจากที่ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็คจนเขาแพ็คแบบนี้ให้ลูกค้านะคะ รอจนขนส่งมารับได้เลย รับรองว่าไม่มีการสลับสับเปลี่ยนเครื่องของลูกค้าแน่นอนค่ะ
ทริคก็คือต้องเรียกขนส่งด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้พี่ขนส่งนะคะ เป็นชุนเฟิงเขาก็มารับนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักแบบนี้เลย ชั่งน้ำหนักนับจำนวนเรียบร้อยแล้ว ก็ print tracking number มาติดสดๆร้อนๆกันไปเลยค่ะ
ก็จะรอจนรถมารับแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดส่งเลย เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครสามารถสลับของลูกค้าได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย เจอกันที่ไทยจ้า
ใครสนใจเครื่องมือสองนะคะ อยากได้ราคาไหน อยากได้รุ่นไหนบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมต่อรองราคาให้ค่ะ